ฮวงจุ้ยเหวินช่าง สวัสดีครับ ฮวงจุ้ยเหวินช่างฮวงจุ้ยเศรษฐีฮวงจุ้ยเพื่อความสำเร็จและชัยชนะ เย็นนี้จะพูดเรื่อง ความเฮงและความ ซวยนะครับ ตอนนี้บ้านผมก็ มีความซวยมาเยือนนะเอาง่ายๆตามหลักฮวงจุ้ยอ่ะคือบริเวณหน้าบ้านเนี่ยที่เห็นนี่คือมันเป็นต้นกล้วยนะต้นกล้วยทางฮวงจุ้ยถือว่าเป็นไม้ที่ทำให้เสียทรัพย์นะครับเป็นไม้ดูดทรัพย์ดูดเงินออกจากกระเป๋าเราอะ เดิมทีตรงนี้ก็เป็นที่โล่งๆไม่มีอะไรแล้วก็มีคนมาซื้อเขาก็ทำเป็นสวนก็เป็นสวนกล้วยนะ แล้วเผอิญมาอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ของบ้านโดยบริเวณหน้าบ้านเรานะ ทิศตะวันออกเฉียงใต้เป็นทิศความมั่งคั่งร่ำรวยกล้วยมันก็ดูดความมั่งคั่งร่ำรวยไป ไอ้ฝั่งนี้ เดิมทีเป็นป่ากฐิน ตอนนี้โดนภาษีเรื่องที่ดินไปเขาก็โค่นกฐินทิ้งเอากล้วยมาปลูกอีก <laughs> มันก็เลยตอนนี้ กลายเป็นเรื่องซวยไปนะความซวยไม่ต้องไปหามาหาเอง ความเฮงอยากได้เราต้องสร้างเองนะครับอันนี้ก็ยังไม่รู้ว่าจะแก้ยังไงเลยวิธีแก้คือต้องตัดต้นกล้วยทิ้งอ่ะ เราจะไปตัดได้ไงมันไม่ใช่กล้วยของเรานะ อันนี้เป็นสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ตามหลักฮวงจุ้ยที่ผมเคยพูดไว้ฟ้าดินคนอาชีพ ฟ้าคือสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้เช่นฝนตกแดดออกเนี่ยที่ทางชาวบ้านมาปลูกกล้วยมาปลูกอะไรไม้อัปมงคลออกมาเราก็แก้ไขอะไรไม่ได้เราต้องทำใจอย่างเดียวนะ ทำใจแล้วยอมรับเดี๋ยวค่อยไปกระตุ้นตำแหน่งการเงินในบ้านเอา ก็ฝากไว้แค่นี้ครับกล้วยเป็นไม้อัปมงคลห้ามปลูกในบ้านห้ามปลูกใกล้บริเวณบ้านปลูกได้ต้องห่างไปประมาณสัก 20-30 เมตรอะไรเงี้ยจากตัวบ้านนะก็สามารถปลูกได้นะครับ ดีที่สุดคืออย่าไปปลูกเลยไม้อัปมงคลในบ้านนะครับเพราะจะมีแต่เรื่องเสียเงินเสียทองนะครับ สวัสดีครับ